มาญี่ปุ่นทั้งทีก็ต้องมากินร้านทาโกยากิร้านนี้นะครับ แนะนำเลยเพราะว่ามันเป็นทาโกยากิที่ มีปลาหมึกโผล่มาด้วยนะ เดี๋ยวรสชาติเป็นไงไปลองกินกัน ลักษณะการทำก็จะเป็นแบบนี้นะฮะราดเข้าไป อ่า
คืออะไรอ่ะ
ซอสอะไรดี
ซอสอะไร
เอาทาโกยากิซอส อืม อ่าโอเค มายองเนสครับ ใส่มายองเนสด้วย อ่า มาแบบนี้
สั่งปุ๊บได้ปั๊บ
ว้าว ก็ น่ากินนะ เดี๋ยวลองกินดูเป็นยังไงแล้วกัน
เขาตูด
นี่เพื่อนๆดูทาโกยากิเขานะ ก็จะมีปลาหมึกโผล่มาแบบนี้นะ ฉ่ำๆแบบนี้เลยเออน่ากินนะ ลองโซยก่อนเลยแล้วกันนะ เข้าปาก อืม ร้อนนะ ร้อนมากเลย แต่ว่ามันเข้มข้นอ่ะ